สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะ ข่าวที่ต้าจะนำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นข่าวของในเรื่องของวันหยุดนะคะ วันการโอนเงินของธนาคารนะคะ คือทางธนาคารเนี่ย คือในวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะคะ จะไม่มีการโอนเงินนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดของธนาคารนะคะ วันที่หนึ่งเนี่ยเป็นวันแรงงานนะคะ วันที่สองเป็นวันเสาร์ วันที่สามเป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันที่สี่เป็นวันที่เป็นวันหยุดนะคะ ซึ่งจะไม่มีการโอนเงินนะคะ และจะทำการโอนเงินอีกทีในวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะ คือเป็นวันอังคารที่ห้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวต้าจะสรุปยอดให้เห็นนะคะ ก็คือเป็นตัวเลขให้ให้ดูแล้วกันนะคะ ก็คือหลังจากนะคะที่มีผู้ผ่านเกณฑ์นะคะ อยู่ที่ สิบจุดหก ล้านรายนะคะ ก็ได้ทำการนะคะ กระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็ได้ทำการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ ในวันที่แปดถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านรายนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ เขาก็ทำการโอนอีกอยู่ สี่จุดแปด แสนรายนะคะ แล้วก็คงเหลือนะคะ สถานะ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ อยู่ที่ สองจุดหก ล้านรายนะคะ ก็ยังคงเหลือเยอะอยู่เช่นกันนะคะค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูว่าสถานะไหนนะคะ ที่จะไปรอรับเงินนะคะ ที่เขาจะเริ่มโอนในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ สถานะแรกก็ยังคงเป็นสถานะสีเขียวนะคะ ก็คือสถานะที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ คือสถานะนี้คือใครที่ยังตกค้างอยู่นะคะ เขาก็จะทำการโอนเงินให้กับสถานะนี้นะคะ ส่วนสถานะนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขบัญชีแล้วนะคะ ก็คือจะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบวิธีนะคะ แก้ไขข้อมูลการบัญชีของเรานะคะ ก็จะเป็นสถานะนี้นะคะ รอรับเงิน สถานะที่สามก็จะเป็นสถานะอยู่ระหว่างการ ปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ สถานะนี้ก็ยังคงอยู่นะคะ คือสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยู่ในสถานสถานะนี้ก็คือรอการโอนเงินที่ต้าได้พูดไปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นในวันที่ห้านี้นะคะ ส่วนอีกสองสถานะที่ต้าจะพูดถึงก็คือเป็นสถานะที่อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบเอกสารที่นำส่งเพิ่มนะคะ ก็คือเราส่งเอกสารไปเพิ่มเติมก็คือสถานะนี้นะคะ แล้วก็อีกสถานะหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์สองสถานะนี้นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะ รอลุ้นเปลี่ยนสถานะนะคะ แล้วก็รอรับเงินต่อไปนะคะ หากเกิดว่าเรายังไม่มีการเปลี่ยนสถานะนะคะ เราก็ยังรอรับเงินไม่ได้จนกว่าเราเขาจะตรวจเอกสารเสร็จ แล้วก็มีการเปลี่ยนสถานะให้เรานะคะ นี่ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านนะคะ ได้รับฟังกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องกีตาร์สตูดิโอนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ